ดูมีดนั่น
ฮะไหนมีดมีดมีดโอ้โห
ไป รีบขึ้นมาแล้ว
โอ้โหมีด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 หลายเล่มมีดเยอะมีดมีดเอ๊ะ แบกยังไงวะน่ะ แบกสักคนถูกแบกขาลากเลย อุ้ยตายน่าเกลียด
ซือเย่
ท่านอารอง
หุบปากเดี๋ยวนี้
ท่านทำอะไรอ่ะ
อย่างนี้เลย
ซือเย่ ซือเย่ท่านเป็นไงบ้าง
ข้าจะจัดการเขาเจ้าหนีไปเถอะ
เข้าไปไม่ได้ข้าจะร่วมมือกับท่าน ดูมีดนั่น
ฮะไหนมีดมีดมีดโอ้โห
ไป รีบขึ้นมาแล้ว
โอ้โหมีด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 หลายเล่มมีดเยอะมีดมีดเอ๊ะ แบกยังไงวะน่ะ แบกสักคนถูกแบกขาลากเลย อุ้ยตายน่าเกลียด ไม่เคยเห็น
โอ้ย
จะหนีไปไหนพ้น ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นจริงๆ ไม่รู้อยู่ไหน หาไม่เจอ <laughs> มาดูไปพวกเจ้าก็มีความสุขกันดีนะ ถ้าอย่างนั้นก็อย่างงู้นอย่างนี้กันซะตามสบาย
อ๋อ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าคิดว่าพวกเราน่าจะรอดจากอันตรายแล้ว
เหตุการณ์เมื่อกี้เรียกว่าอันตรายคงได้มั้ง อุ๊ย
อุ๊ย ไม่อย่างนั้นท่านออกไปก่อน
ถ้าอย่างนั้นเจ้าออกไปก่อน
ได้
ก็ได้
ได้อะไรกัน
ได้ที่ว่าก็คือ ให้เจ้าได้ออกไปก่อนไง
อ๋อ เมื่อครู่เป็นการกระทำที่ไม่มีทางเลือกจริงๆไม่ได้มีความคิดจะล่วงเกินท่านหรอกท่านอย่าได้เข้าใจผิดไปล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกถึงยังไงนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งแรก ครั้งก่อนข้าโดนยาพิษที่ห้องหนังสือ ไม่ใช่ความฝัน คือเช่นนั้นปากของท่านข้า คือ
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นจะโดนพิษทำเรื่องอะไรลงไปก็เข้าใจได้
ย่อมไม่เป็นอะไรแน่ เรื่องแบบเนี้ยข้าไม่เก็บมาใส่ใจหรอกท่านเองก็จะไม่ใส่ใจเช่นกันใช่ไหม อ๋อไปหาท่านอาจารย์
ข้าน่ะไม่ใส่ใจตั้งนานแล้ว ข้าแค่ไม่รู้ว่าทำแบบนี้จะได้หรือเปล่า
ไก่ย่าง
ร้านตีเหล็กเสียงจี้
ไม่
เฮ้ยคุณหนูนี่ก็พอสมควรแล้วนะเจ้าค่ะคุณหนูนี่ท่านเดินเกือบ2
โอ้
ชั่วยามแล้วนะก็ควรจะกลับบ้านได้แล้ว
ข้าจะเตรียมของขวัญวันเกิดให้คุณหนูซูจะทำแบบส่งๆได้ยังไงกันเล่า
เลือกของขวัญให้คุณหนูซูมีมาเดินเล่นตามแผงข้างทางนี้ตลอดบ่ายที่ไหนกันจะว่าไปนะเจ้าค่ะคุณหนูซูจะไปชอบของพวกนี้ได้ยังไง
เฮ้ย
ข้าเห็นคุณหนูหาความสุขใส่ตัวเองต่างหากแล้วเจ้าค่ะ
ท่านซาง ท่านซาง ท่านซาง
อะไร
อุ้ย
โดนผีไล่มาหรือไงรีบร้อนขนาดนี้
น่าตกใจกว่าผีอีกนะ ท่านแม่ของข้าท่าน
เจ้าว่ามาสิพูดไปครึ่งนึงก็ไม่พูดแล้ว
อย่าเพิ่งพูดเรื่องที่บ้านข้าเลยนะ พวกเจ้าสองคนน่ะข้าได้ยินว่าสางไทเว่ยกักตัวเจ้าสองคนไว้ในจวนไม่ให้ออกไปไหนมาไหน
เจ้ารู้เหรอ ข้าคิดว่าเจ้าไม่รู้ซะอีกเจ้ารู้ทำไมไม่ไปช่วยข้าฮะ
ยังจะให้ข้าช่วยอีกเหรอ ข้าไม่คิดบัญชีกับเจ้าก็ดีแค่ไหนแล้ว ท่านพ่อของเจ้าส่งคนไปแจ้งที่จวนให้รับรู้กันว่าไม่ให้ข้ากับเจ้าขึ้นเขาลงห้วยอีกเจ้าว่าข้าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าล่ะเห็นอยู่ว่าข้าโดนเจ้าลากไปขึ้นเขาสุดท้ายกลับโทษข้า
งั้นความหมายของเจ้าคือเจ้าพึ่งใบบุญของข้าขึ้นเขาไปเรียนศิลปะการต่อสู้กลับยังเป็นข้าที่ไม่ดีได้ไม่ต้องไปขึ้นเขากับข้าแล้ว
นี่อย่านะอย่านะ ศิษย์พี่ศิษย์น้องร่วมสำนักเดียวกันก็อย่าคิดเล็กคิดน้อยเรื่องนี้เลยนะ เหตุใดซางไท่เว่ยยอมปล่อยพวกเจ้าออกมาแล้วล่ะ
นี่ไม่ใช่อาศัยเรื่องเตรียมของขวัญวันเกิดให้หลานจีออกมาเดินเล่นหรอกเหรอ
เจ้าพูดมาข้าคิดออกแล้วข้าก็ยังไม่ได้เตรียมเหมือนกันจะได้เดินเล่นด้วยกันพอดีเดินเล่นด้วยกันนะ
ได้สิ
ขยับหน่อย เกะกะ
โย โฮ โฮ เฮ้ย
ข้าไม่รู้ว่าผู้หญิงแบบเจ้าชอบอะไรกัน
กล้ามาก
ข้าจะชวนเจ้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ข้าหน่อย
เฮ้ย
เจ้าเป็นพวกเจ้าเล่ห์ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันหรอกนะพวกเราเองก็ยังตัดสินไม่ได้เลยแล้วจะเป็นที่ปรึกษาให้เจ้าได้ยังไง
ก็ยังดีกว่าข้าหลับตาคลำเอาเองนะ
เอ้ย
ขอแค่เจ้าบอกกับข้าว่าเจ้าชอบอะไรก็พอ
ข้าชอบอะไรนะเหรอถ้าเลือกไม่เหมาะจะทำยังไงล่ะ
สนใจกันบ้างนี่
สิ่งที่เจ้าชอบจะไม่เหมาะได้ยังไง
ฮะ
งั้น
งั้น
อุ้ย
อะไร ผู้เจ้าสองคนลีลาอยู่นั่นน่ะจนตอนนี้ข้าเลือกของขวัญวันเกิดเสร็จแล้ว
คุณหนูก็ไม่ดูเลยที่ตัวเองลีลาตั้งนาน
ฮะ เฮ้ยเหรียญเพียนเถียงคำไม่ตกฟากอีกแล้วนะ ข้าจะเฉือนพุงเจ้า
ท่านซาง ท่านซางชอบดีใช่ไหมเห็นก็รู้ว่าเหมาะกับบุคลิกของท่านข้าซื้อให้ท่านเอาไป
ปกป้องกันน่าดู
มาเสี่ยวเอ้อเท่าไหร่
นายท่าน
ต้องแบบนี้สิ
นี่3อีแปะขอรับ
มา
งั้นก็ขอบใจมากเลยนะ
อ่ะไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณขอรับ
เราไปท่านซางอย่าได้อะไรบอกข้านะไปเราไปเดินเล่นกันนะ
คุณหนูเจ้าคะ
เฮ้ยถอยไปถอยไป
ท่านว่าที่นี้สวยไหม
ก็งั้นนะ
เหรอ
ซื้อแล้วนะ
สายเปย์
ไม่เอา
เงอะ
นี่เจ้าไม่ต้องซื้อของให้ข้าแล้ว
เดี๋ยว
เหมือนไม่มีตัวตน
เอ้ยแม่นาง กำไรนั่นยังไม่ได้จ่ายนะ
พวกเขาเอาไปจะให้ข้าจ่ายอะไร
ข้าไม่สนหรอกนะ
พวกเขาเอาไปจะให้ข้าจ่ายอะไร
พวกท่านมาด้วยกันนะ
เอานี่ไปแทน
เอ้ยแม่นางเง
เหรียญเพียน เหรียญเพียน พวกเจ้านี่ เฮ้ย เหรียญเพียนเงินก็ไม่จ่ายเจ้าก็ออกไปแบบนั้นแล้วทิ้งข้าไว้คนเดียวเลย
ฮะ คุณหนูข้าจะไปจ่ายตอนนี้แหละเจ้าค่ะท่านไปรอข้าที่ร้านผ้าไหมก่อนเดี๋ยวข้าตามไปนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ข้าไปกับนางข้าไปด้วย เหรียญเพียนส่งถุงเงินให้ข้าเธอ
ข้าเป็นคุณหนู
ไม่ให้
เอาถุงเงินมาสิ
นะไม่เกรงใจกันเลย
ไม่ให้
ข้าซื้อให้เจ้าไม่เป็นไรสักหน่อย
ไม่
จวนไท่เว่ย
ตาม ตามตามตาดาดาตาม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 ทำไม นี่เย็นเย็นพวกเราถึงจวนของเราแล้วจะรีบกลับไปซะเถอะไปเหรียญเพียน
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยใคร โอ้ เกินหน้าเกินตา โอ้ มันจะมากไปละ
เจ้า เจ้านี่เจ้าทำอะไรเนี่ย
เจ้ารับไว้ก่อนของพวกนี้ล้วนเป็นของผู้หญิงข้าเองก็ไม่ได้ใช้แล้ว
เยอะมากเลย รับไม่ได้เลี่ยน
ข้าไม่ชอบข้าไม่ชอบข้าไม่เอาหรอก
นี่เจ้าไม่ต้องหลอกข้าแล้วของพวกนี้เจ้าหยิบขึ้นมาชมอย่างละเอียดสายตาที่เจ้ามองพวกมันเห็นชัดว่าชอบมาก ข้าไปแล้วนะ
ไปสักที เฮ้ย ไหวไหมเหรียญเพี้ยนเจ้าดูเหยียนเหยียนเมื่อครู่เขายัง ทำแบบนี้น่าขยะแขยงแค่ไหน
นี่คุณหนูเจ้าค่ะ
ข้าจะบอกให้นะของที่เหยียนเหยียนซื้อให้เจ้าข้าก็ซื้อให้เจ้าได้เหมือนกันเจ้าไม่ต้องดีใจขนาดนั้นมีอะไรน่าดีใจนะเชียว